กลับสกลเหรอครับ
ครับ <laughs> กลับสกลเลย <laughs> ครับ
อะไรแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แมนจ้ะมีคนเขียนสื่อให้พร้อม
เอิญเขียน
เขียนชื่อยัง
เขียนชื่อทศพลพรศรี
เซ็นเซ็น
อ๋อ ครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ
ไปเท้าโหลดเท้าโหลด
ป้าไปรอรถนะครับ
รถค่ะลืมออกกระปุกออมสินนะคะ
อันนี้ก็ลืมครับ
เอาที่คุยแชทด้วยนะใช่พี่ไหมครับ
ไม่ครับจะเป็นพี่บอลครับที่
ไปเมื่อลืมแบบ
อ๋อ
คุยโทรมาเป็นพี่
โอ้ยแล่น80 90ก็พอ นี่ของแท้
เอาไหม
วิ่ง300นะครับคันนี้
เก่าเลย อันนี้เก่า
แม่800,000จบแน่นอนความเร็ว
ไอ้ไม่ ถ้าประเทศไทยมีซอมบี้เมื่อไหร่พี่ได้ขี่แน่นอน
จะฝรั่ง
ก็ป้วนเอา
เนี่ยเอิญน่ะ
แวนแวน อันนี้แวนแวนนะครับ
เนี่ยก่อนเนี่ย
แวนแวนนะเนี่ย
อ๋ออะไร
GD Demon
เออเดมอนเขาเล็กน้อยขี่น่ะ
ขั้นตากาอีเมีย
เออที่มันมายกล้อหนาเงื่อนน่ะล่ะ ได้สมุดคู่มือมาครับ อ๋อนี่แหละครับพี่ครับ
นี่แหละพี่บอลพี่คนนี้แหละจะเป็นคนส่งไปให้นะหมวกอ่ะ
ครับ
บอกวิธีหน่อยบอกวิธีตั้งนาฬิกาดูโหมด
ถ้าเราถอดแบตออกข้อมูลมันจะหายหมดนะ
คิดหน่อยเผื่อเพื่อนว่าถอดแบตถอดอะไรออก
เวลาเราจะตั้งนาฬิกาเราก็กดพร้อมกัน
กดแบบไหนตั้งแบบไหน
พร้อมกัน
โอ้กดพร้อมกันนะครับ
ครับให้มันกระพริบ ถ้าฝั่งนี้จะเป็นชั่วโมงถ้าฝั่งนี้จะเป็นนาที
คือถอดแบตออกมันเวลาจะ
ใช่ครับเราต้อง
ต้องเช็คใหม่
reset หมดเลย
ได้ตั้งใหม่ใช่
ครับ
แล้วไฟอะไรพวกนี้มันจะขึ้นไหมครับถ้าถอดแบต
ถอดแบตไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะครับ
เวลาปิดเราก็ปิด
แต่ถ้ามีปัญหามันขึ้นเลย
ใช่
เดี๋ยวนะแล้วป้ายทะเบียนนี่เราจะเป็นของขอนแก่น
ขอนแก่นจ้า
ขอนแก่น
เอาขอนแก่นก็ได้ไม่ต้องเอาสกลก็ได้
ขอนแก่นเนาะ
อืม
ขอนแก่นนี่แหละรอ
ไงว่า เกิดก็เกิดนี่แหละโอ้ เอานี่แหละ ก็คิดว่ามันจะนั่งเหนื่อยนะครับก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ
ครับ ลองดูก็ได้ครับลองเช็คดู
น้องก็จะไปบ้านไทยกัน
จะไปบ้านไทยค่ะไปบ้านย่าก่อน
อยากล่าอยากล่า
ขี่สมัท
กระชากอีหลีเด้อนี่
แต่เครื่องดูมันดีอยู่หรอก
เบิ้งที่ถ่ายรูป
จ้ามันจะเล่นแต่ซูซูกิ
กระชากมาก
เพราะว่าดูเครื่อง
เพราะบ้านหลังท่านแรกของบ้านมันจะใช้ซูซูกิ
ครับ
โอ้แต่ปั๊มเปลี่ยน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นโบแล้ว
มันเดี๋ยวไปดัดแปลงหมด
ครับ
อันนี้คือ ถ่ายวิดีโอเหรอ
แต่คนตัวใหญ่กระโดดมา โอ้ยซิป
เป็นได้แบบ
1 2 3
ไป
เราไม่ใส่ออโต้เลย
ฮะ
สตาร์ทมือแล้ววันนี้
มีสตาร์ทมือน้ำข้าเจ้าระบาดเนี่ย
เรียกตี
ไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้เอ็มเอ็กใครเนี่ย เอา เกียร์ว่าวไอ้สัตว์ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหพุ่งมากอ่ะ โอ้ลาย KRT ด้วยนะครับ เอาแฝกมาด้วย ได้เท่าไหร่เนาะ100พอดี ทดสอบความประหยัดไปในตัว
ก่อนมูหาก็ไป เด็ก
โอ้ สีโคตรจี๊ด ไปหา โอ้โห สปาร์ค135พี่ลี่วิดีโอคอลมานะแต่ว่ารับไม่ได้ครับตอนนี้ขี่รถกลับบ้านอยู่ ขอโทษจริงครับพี่ ไม่รับสายจากคุณ โอเคครับ เดี๋ยวขี่รถก่อนนะ อ้าวชิบหายแซงกูไปแล้ว ไอ้สัสรอกูก่อน หามึง รถกูแล่นมาฮอด90เลย ตาย มาเห็นกันเลย ขี่เร็วหลาย เออ เมื่อกี้แซงเลย รถแห่งท่านอินอยู่ โอ้ตายตาย เฮ้ย สงสัยแต่ไปงานเมืองทองอ๋อ ครับครับเดี๋ยวเฮ็ดรีวิวให้เบิ่งเด้ออ้ายเด้อไอ้ลิ จักหน่อยก่อน <laughs> ขี่รถก่อน รถหลายหลายมือเนี่ย แดดนะครับแดด ลิงจ๋าไม่ได้หมดลิงจ๋า บ่เห็นเนาะ ถึงไฟดูดไปแล้วบ่ จุ๊ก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 อยู่ไหนคนในกลุ่มนั่น บ่เห็นจักตัว อ้าวบ่มีเลยตัวนี้ จับไปปล่อยไปแล้ว ว้าว ยาวๆครับยาวๆคุมบวาปีแล้วครับตอนนี้ ก็แวะกันที่ปั๊มคาเทคนะครับโอ้ปวดหลังมาก แต่ว่าก็ ใช้ได้ครับเรื่องแรงม้าโอเคเลย กระชากดีมาก เร่งแป๊บเดียว130กว่าๆนี่ถ้าลากรอบไปอีกน่าจะ140ได้อยู่นะครับเร็วมาก โอเคครับเดี๋ยวแวะพักก่อนสักแป๊บนึง ตอนนี้อยู่ปั๊มคาเทค รถแม่งอย่างเน่าอ่ะ โอ้ ทำถนนเชอะ ถึงบ้านแล้วเย่เย่
'Cause without you by my side, I can't survive.